ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงคำครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว
สนุกมากไหม
ก็สนุกดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ แปลกตาข้าไปหมด
ผมถามว่าคุณสนุกมากไหม
ก็ตอบไปแล้วนี่ว่าสนุก
ผมหมายถึงเรื่องที่ไปหลอกไอ้ต้นมันน่ะ สนุกมากไหม ที่ไปกดกาแฟอะ
อ๋อ เหตุนั้นหรือ พวกมนุษย์ชอบทึกทักกันไปเอง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยพิสูจน์ไม่ได้ นั่นคือการหลอก ทางที่จริงแล้วเป็นเพียงอารมณ์ณขนาดนั้นก็เท่านั้น
นี่คุณฟังนะ ผีที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยผิดธรรมชาติ เขาเรียกว่าผีหลอก
พนาน บัวศรี
อะไรอีก
มายืนทำอะไรตรงนี้วะ
อ๋อ กูมาคุยโทรศัพท์ไง นี่
อ๋อไปทำงานดิ เร็วๆ
เร็วเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ฟังด้วยนะครับผมวันนี้ครับพบกับค่ำคืนอันสุดหลอนนะฮะของเรานะครับเริ่มประเดิมสายแรกกันเลยฮะ สวัสดีคุณกุ๊บกิ๊บนะฮะวันนี้นะฮะผีประตูโหงเป็นยังไงฮะเล่าได้เลยฮะ โอ้ย ฟังแล้ว
ไม่จริง
ขนลุกมากฮะ แล้วยังไงต่อครับคุณกุ๊บกิ๊บ เงานั้นทำไมครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริง
จริงไหมนะฮะยังไงนะครับ อย่าบอกนะครับ ต้นไม้มีชีวิตเหรอ
เรื่องโกหก ข้ารู้
อ๋อ
ไม่จริง
เชิญเล่าต่อได้เลยครับผม ชุดไทย
ไม่จริง
ไม่ ได้ต่อเลยฮะหลังจากนั้นยังไงครับอยู่ข้างหลัง
เขาโกหก
ยังไงต่อครับคุณกุ๊บกิ๊บตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ
อันนี้โกหก ข้ายืนยันได้
โอ้ยเลิกพูดสักทีรำคาญ เอ้ย ไม่ใช่ครับน้องขอโทษครับน้องฮัลโหล เดี๋ยวกุ๊บกิ๊บกุ๊บ ฮัลโหล
วางสายเลยก็ได้ค่ะพี่
ถ้าวียังจัดการกับสติอารมณ์ของตัวเองแบบนี้ไม่ได้อีก วีก็ไม่เหมาะกับการจัดรายการสดแบบนี้อีก
ผมขอโทษครับ
มีปัญหาอะไรเปล่า มีความรักเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
แล้วเครียดเรื่องอะไร
ไม่มีอะไรครับ ผมขอโทษครับพี่หวานผมจะตั้งใจทำให้มากกว่านี้ครับ ผมขอโทษครับ
ฟังพี่นะ คนเราทุกคนอ่ะมันต้องมีเรื่องให้ดิวมันต้องมีเรื่องให้จัดการ มันขึ้นอยู่กับว่าใคร จัดการได้ก่อนคนนั้นชนะ หวังว่าฉันพูดแค่นี้ จะเข้าใจนะ แล้วเนี่ย SMS ส่งมาด่าฉันเยอะแยะฉันต้องลงทุนเท่าไหร่กว่าจะบากหน้าไปขอสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายแล้วอะไรเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยดูสิด่ากันทั้งนั้นเลยแล้วสปอนเซอร์เขาจะว่ายังไงแกจะรับผิดชอบยังไง เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ย
เหตุใดหญิงผู้นั้นถึงเรียกเจ้าเข้าไปคุยตั้งนานสองนาน พอเจ้าออกมาก็มีสีหน้าที่แปลกไป หากเธอผู้นั้นทำอันใดให้เจ้าต้องขุ่นข้องหมองใจ ขอให้เจ้าบอกข้า ข้าจะไปจัดการมันเอง แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่ตอบข้า ข้าไปทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจงั้นหรือ ข้าเป็นห่วงเจ้ามากนะ เมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เจ้าไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เจ้าช่างพูด เจ้าช่างเจรจา ทำให้ข้ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใกล้ชิดเจ้า
โอ้ย คุณเลิกพูดสักทีเถอะคุณแม่งเป็นผีที่โคตรน่ารำคาญเลยทำไมผมต้องมาเจอเรื่องเชี่ยๆแบบนี้ด้วยวะ คุณรู้ป่ะตั้งแต่คุณโผล่เข้ามาชีวิตผมแม่งเจอแต่เรื่องเชี่ยๆไม่มีอะไรดีเลย แม่งเอาแต่ความต้องการของตัวเอง เห็นแก่ตัวไปปะวะ ดูชีวิตผมดิ ต้องหากินหาใช้ มันไม่ได้อิ่มทิพย์เหมือนคุณนะเว้ย ผมต้องทำมาหากิน แล้วถ้าผมโดนไล่ออกขึ้นมา ผมจะทำยังไง แล้วเรื่อง 2,000 กว่าปีอ่ะ มันเกี่ยวเชี่ยอะไรกับผม เรื่องจริงเปล่าก็ไม่รู้ หรือคุณแต่งขึ้นมาเอง ผมไม่รู้เลย อดีตมันก็คืออดีตดิวะ คุณจะรื้อฟื้นทำไม
ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษ
จะไปไหนก็ไปเถอะ ต่างคนต่างอยู่ ผมขอร้อง
ได้ หากเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการ ข้าก็ยินดี
ก็ดี สบายใจดี โอ้ย อะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย
ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงครั้งครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว